สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Darkbeer Rere Gamer วันนี้ก็จะมาอยู่ช่วง Dead Space Dead Space อะไรวะ อะไรวะ Dead Space สามวะ Hot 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 me ครับ เออ Hot me ครับ มาครับ วันนี้ก็จะมาดูชุดของผมนะครับ ที่ปลดล็อกทั้งหมดนะครับ โอเค เริ่มได้ โอเคครับ ชุดนี้ครับ ชุดจากภาคแรกเลยนะครับ ชุดนี้ครับ ดีครับ ยิ่งดูยิ่งหล่อชุดนี้ ชุดดั้งเดิม ฮ่าฮ่านี่ชุดนี้ หล่อเป็นบ้า ปิดหน้ากากยังหล่ออะครับ เนี่ย โอเค ชุดต่อไปชุดมนุษย์อวกาศ เนาะ ใช้ได้ นี่ จริงๆ เออ ชุดนี้ก็ชุดแรกของเราที่ได้ตอนแรกเลยนะครับ ชุดนี้ เออ ไอชุดเมื่อกี้ได้ตอนจบนะครับ แต่ภาคแรกนี้ได้ตั้งอันแรกเลย ชุดนี้ก็ชุดที่ตัวเด่นในภาคสามครับ ติ้งตอง เข้าเว็บ นี่ชุดดั้งเดิม หล่อปะล่ะ นี่ ยิ่งดูยิ่งหล่อ ชุดนี้ก็ชุดที่พี่เปบอกว่าชุด Splinter Cell อะเออติ้งตอง นี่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 หล่อเฮลนี่ชุดนี้ครับ หล่อเป็นบ้าอ๋อไอ้นี้ชุดของไอตัวที่เราเป็นคนแรกครับ ถ้าเล่นภาคสามก็จะรู้ครับ เป็นตัวแรกไม่ใช่ไอแซคครับ ชุดก็หล่อนะเนี่ยนี่ชุดนี้ชุดโปรดผมอะ ชุดเขาเรียกว่าชุดไอ้หน้าลิงนี่ หน้าลิงอยู่ที่นี่แล้วครับ ดูมันปิดปากครับ ปากอย่างกับลิงครับ หน้าเหมือนลิง เหมือนแท้เลย สวัสดีครับ